โอมชานติวันนี้วันที่ 15 เดือนมีนาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน เพราะฉะนั้นให้ลืมร่างกายของลูก และความสัมพันธ์ทางล่าง และจดจำพ่อผู้เดียว นี่คือสาระของคีตะที่แท้จริง คำถามความพยายามอะไรที่ง่ายดายสำหรับลูกๆ คำตอบ พ่อพูด ลูกนั้นจะต้องคงอยู่ในความเงียบสนิท โดยการคงอยู่ในความเงียบเท่านั้น ที่ลูกนั้นจะสามารถได้รับมรดกของลูกจากพ่อได้ ลูกจะต้องจดจำพ่อและควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง โดยการมีการจดจำของพ่อบาปของลูกนั้นก็จะได้รับการปลดเปลื้อง และชีวิตของลูกนั้นก็จะเพิ่มขึ้น และโดยการรู้จักวงจร ลูกก็จะมาเป็นผู้ปกครองโลก ความพยายามนี้ง่ายดายสำหรับลูกๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก อัญมณีแห่งความรู้นี้อันไม่เสื่อมสลายมีค่าเป็นแสนแสน และเป็นสิบสิบล้านของรูปีลูกจะต้องสะสมรายได้เป็นพันพันพันล้านในทุกๆย่างก้าวโดยการบริจาคมัน ลูกจะต้องรับสถานะที่สูงโดยการทำให้ผู้อื่นนั้นเป็นเหมือนกับตัวลูก จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยจากการแสดงการกระทำที่เป็นบาป จงเพียรพยายามที่จะคงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ถ้าลูกนั้นมีความคิดที่เลวร้ายใดๆอยู่ในจิตใจของลูก ลูกก็จะต้องหยุดมันให้ได้ ลูกจะต้องมีความคิดที่ดีๆ อย่าได้เอาการกระทำที่ผิดๆอยู่กับอวัยวะสัมผัสของลูก พรขอให้ลูกนั้นใส่การแต่งแต้มเทวดานางฟ้าที่จะสร้างอิทธิพลของจิตวิญญาณ และมาเป็นผู้ที่มีความรักกับทุกๆคน ลูกๆผู้ที่อยู่กับบัพดาดาตลอดเวลาและได้รับการแต้มสีจากสีของการเป็นเพื่อนของท่าน ในหนทางเช่นนั้น ที่อิทธิพลของจิตวิญญาณนั้นจะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้าของแต่ละคน โดยการอยู่ในจิตวิญญาณนี้ของพวกเขา การแต่งแต้มทางจิตวิญญาณนั้นก็จะถูกใช้โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าใครจะเป็นเช่นไรหลังจากที่ได้ใส่การแต่งแต้มแล้ว เธอนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปได้อย่างเต็มที่ โดยการใส่การแต่งแต้ม พวกเขาก็จะดูสวยงาม ที่นี่ก็เช่นกันโดยการใส่การแต่งแต้ม อยู่กับเทวดานางฟ้า ลูกก็จะเริ่มเปล่งประกาย และ การแต่งแต้มทางจิตวิญญาณนี้นั้น ก็จะทำให้ลูกๆนั้น มีความรัก คติพจน์ความพยายามที่แท้จริงก็คือการฝึกฝน ในพรหมจรรย์ มีโยคะ เก็บเกี่ยวคุณธรรมที่สูงส่ง อัจฉะโอมชาน